สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถสิบล้อดำสองเพลานะครับผมคันนี้เป็น Isuzu Rocky หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะครับสองเพลาดำสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสน บาทนะครับ เอกสารครับคุยง่ายจัดง่ายนะครับ อนุมัติเร็วเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ คันนี้นะครับสำหรับที่ลูกค้าที่จะโทรสอบถามเพิ่มเติมก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ครับผม